สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ส้มไฮวิวสาขาเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้ส้มจะมาแนะนำกล้องนะคะ รุ่น HA 923 B50 ML นะคะ ซึ่งจะเป็นกล่องฟ้าขาวแบบนี้ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะคะ ให้ภาพสี 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีไมค์ built-in นะคะ body จะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ค่ะ และใช้งานกับเครื่องบันทึกอีกรุ่นนะคะ คือรุ่น 4500 ซีรีส์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 4 ช่อง 8 ช่อง 16 ช่อง และ 32 ช่องนะคะ รองรับ 5 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HD TVI CVI CBBS และ IPC นะคะสำหรับวันนี้ส้มจะมาแนะนำวิธีการปิดไฟในตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าอย่างหน้างานบางหน้างานก็คือแสงไฟจะค่อนข้างชัดมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการปิดไฟกันเลย
ค่ะสำหรับการปิดไฟนะคะของกล้องรุ่น HA 923 B50 ML และเครื่องบันทึกรุ่น 4508 AI นะคะ ตอนนี้ส้มต่อกล้องเรียบร้อยแล้วอ่ะเป็นกล้องตัวแรกนะคะ เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ เลือกควบคุม PTZ นะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือก OSD นะคะ พอเลือก OSD เสร็จแล้วก็มาที่รูปหน้าสมุดนะคะค่ะ แล้วก็จะมีลูกศรนะคะ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่า Smart LED นะคะ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะอ่ะตอนนี้มันจะมีคำว่า Auto แล้วก็ Manual นะคะ ให้เราเลือกเป็น Manual นะคะ แล้วก็กดบันทึกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กด Return นะคะ แล้วก็กดคำว่า Save and Exit นะคะ แล้วก็กดตรงกลางแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วทีนี้ลองปิดไฟดูนะคะ แสงไฟไม่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับการปิดไฟแบบนี้นะคะ ถ้าหน้างานที่ตอนกลางคืนนะคะ แสงอาจจะมืดไปเลยนะคะคุณลูกค้า แต่อันนี้ส้มลองทำวิธีการให้ดูนะคะแล้วลองทำตามคลิปนี้ดูได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ